ขับทักทายสบายดีพี่น้องและเอฟซีทินักมุดสุขสุขสขคนนะยินดีตอนรับเข้าซู่อ่องของครูอรดาเซนเก่าเซนเคยเนาะพี่นอ้องอ่าวันนี้มาพบพอกับครูออแล้วก็แม่นอ้อ,นองไม้นาะแม่น้องแม่น้องไม้ทักทายสบายดีเอซีบันนทักทายสบายดีเนาะเอ็ซีมุดผู้ทุกคนเนาะฟังลาวฟังไทย่างประเทศของยุดรีเนาะที่มาเขาติดตามเรื่องข้อง้องไม้เนาะที่มาต,ตามห้าพอเนาะ โดยให้ตาติดตามกดแชร์กดย่างออกไปเนาะนี่ก็มาเว้าเรื่องว่าถ่ามที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะก็จะให้ครูออเป็นคนถ่ามเนาะแล้วก็ในน้องมาจะเป็นคนตอบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอ่าได้ในลักข้ามแล้วพี่น้องบ่่แมนว่าเฮาเฮ็ดคอนเทนต์แล้วบ่แ๊วยบ้าเฮ็ดเป็นดินด์ได้พี่น้องเนาะคอนนเทต์คือว่าคอมเมนต์อยู่ในอ่าช่องโอในบล็อกหลายล โดยว่านเนว่ไรก็มีเนาะแต่ว่าอันคือเขาท้ายแล้วเนะยังมีอ่าเป็นเอกส้รนแบบมีมาให้พี่น้องไอ้ีไร้บึงเพราะว่าโคยังยู่งเหียนแล้วแม่น้องไม้ก็ยู่ห่านเพราะว่ามาเซาหานู่ตรเน้าเหียนแล้วก็บไริกลับบ้านนะะแล้วก็เอกส้รนอยู่บ้านนะพี่น้องแล้วกนเท่าจะไปเนาะ ไปเบิ่งเอกสานพี่น้องกดฝากเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โกเดเพื่อจะบริภาษ์คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเพื่อสปอร์ตชอน้องโคเนาะโคกับครบใจเนาะพี่น้องโอเคนาะโคจะให้ไปชมคลิปที่ว่าเขาอ่าจ้าเพื่อนนี่อ่าจ้าขันนี่เนาะโบแมนจ้าขันจ้าขันแม่น้องไม้เนาะไปเพื่อนนะมันไก่ซ้ำได้นะพี่น้องเนาะเอาไปชมคลิปตัวนี้กันก่อนเนาะอ่า แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะแล้วก็เขาค่อยอามาอ่านจนนี่เนาะพี่น้องมาเมเพิลน้องไม้ซื้ออย่างอยู่บ้านอย่างเนาะแล้วก็ให้พี่น้องอีฟซีเนาะช่วยค่อยช่วยเส้นเนาะให้คำพิเห็นเนาะพี่น้องเขาไปเบิ่งคลิปจนนี้ก่อนเนาะไปกันเลยข้าวพี่น้องอันนีน้แม่นฝนตกอย <c oughs> ู่นีอนนน่อยู่หน้าหานของแม่น้องไม้เนาะพี่น้องเบิ่งระยะทางอันนี้แม่รงเรีนเยนระยะทางจากบ้านแม่น้องไม้ไป แต่ว่าบนทางที่ว่าบอดีเนาะเป็นดุ่มเป็นคุ้มคอบริถายิ่ันี่มันเห็นภาพบรรยากาศอ่าแบบสดซื่นะนะก็เลยว่ะจับโทรศัพท์ออกมาถ่ายก็เลยเอามาอ่าตอนพี่น้องและเอฟซีได้ชมน้ำกันเนาะอันนี่มันทาง้ยทรายน้อยก็ไปบันบรรด้านเนาะพี่น้องทางน้ำปุกอันพูดมันอันเจดีพูดเป็นทางฝั่งไทยพี่น้องอ่า ระว่างเสียงข้องไปอำเภอเสียงข้องไปเวียงแก่นเนาะพี่น้องแล้วอันนี้มันดูขงเฮียนเนาะไปบันดานบ้านแม่น้องไม้สมัยตะกี้พี่นอ้องยังบ่มีอ่าทางแบบนี้นะเป็นน้ำเป็นน้องเป็นนูยยมขี้ฟุ้นกับขี้ฟุ่นอันนี้ไปทางห้วยทรายเนาะน,นี่เข้าทางบันดานโคตรลำบากเลยพี่น้องสมัยต่อ่า ตโนนะโกนเนาะบ่แม่นตะโกนเละเส้นทางนี้ฮะกะไใดเนะาะฮะกะสสำเร็จเนี่ยนีินลงมาทางนี้เนาะไปทางือนแม่น้องไม่อยู่บันดานเส้นทางนะพูดเลยตอนโกเที่ยวไปโซอนอยู่เมืองผ้าอุดมนะสุดยอดเลยอยู่อำเภอผ้าอุดมเนาะถ้าว่าผู้ใดได้เคยได้ไปนี่คือสิู้เนาะคือพี่แก้วทางฝั่งไทยนี่เราเคยไป เนาหูเนาะอันนี้กับรรยากาศเนาะเส้นทางไปเงินแม่น้องไม้อ่าโอเคนาอพี่นองอันนี้แม่อ่าบรรยากาศ no. นาวเ,วเนาะที่ว่าตอนเ้าไปเนาะไปเงินแม่น้นองไม้แล้วก็ไปยอ่ามพเท่าแม่เท่าเนาะอยู่อ่าเงินแม่น้องไม้แล้วก็แม่น้องไม้ได้ไปเอาอ่าที่นี่ใครหูอันพอน้องไม้เดี่ยโอ้โอหเดือดเลย หูบ่ได้เอามาหูเปลืเห็นโล่เปลเห็นอ๋อหูเปลเห็นเนาะแสดงว่าหูเปลเห็นแต่แต่มีอันเพียเก่าบ่เพียเก่าลาที่ว่ามีเพียบแลเพียเก่าบ่มีเป็นกรบโหลกโอ้เสดายโบมีเพียบว่าโอเคสันมีแต่กระโหลกในยังโล่เปลเห็ดอยู่ดีใชมโอเคสันเขามีหลักฐานสมมิการขึ้นมาน่าจะเพียงพอเนาะเพราะว่าเขาหูบนอ๋อหูบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็มีเอฟซีผู้หนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าอ่ะ พูดจักโคน้องไม้ว่าสัน้นเดี๋ยวอันเขาจะมาอ่านตัวนี้ก่อนเนาะเราค่อยมาอ่านตัวนี้เราให้แม่น้องไม้ฟังบึ้งมันจากาตุ้งกันโบะนะถ้าว่ามันตุ้งกะให้อันเอฟซีผู้นี้พ่นพีตโตห้าเนาะโคน้องไม้แล้วกับโบโพคน้องไม้เดเนอะอ่าเขาลงมาอ่านเบิ้งโอก็ะจะอ่านโอ้พี่โบนี่อันนี้แมนน่นถ้าวา่าโอเนาะอ่านพิพลาดคนใดเนาะโอต้องพอใครนำพี่น้องเพราะว่าโคกะ ถ้าว่าแบบเขาเขียนอันนี eso, ้เขาก็อ่านบอกให้จะโอ้ขนาดพี่น้องถ้าว่าเขาพิมพ์แตเดทนี้กะอ่านไปอยู่ประมาณแปดสิบเนาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์กะจะไปอ่านออกมา่อทุกโตเนาะเพราะว่าก็แบบอได้เงี้ยเนาะภาษาไทยพี่เต้เช่นแล้วก็จื่อซื่ออันนี้มันน้องไม่อ่าข้อเนาะข้อปะโอวะอ่าข้โอให้โคเฮ็ดคลิปไปก่อนแล้วก็ช่วยแชร์น่ะเพราะว่าพูดน้องไม้ยังเนาะเพราะว่า คนเด็กก๊อปแล้วก็ส่งไปทางฟังไทยถ้าว่าพอเห็นก็น,น่าจะจื้อนะคุณว่าคิดแนวนี้เนาะใ,<ม>ในขณะในขณะที่ว่าเขายยงบ่ไ้ไปเอาหลักขานมาเทือนะเนาะแล้วก็แม,นม่น,น้องไม้กะคิดว่าพอน้อมไม้ก็น่าจะจือนะ้อเนาะแม่น้องไม้เนาะอน<ม>เอากันทันแม่น้นองไม้อายุจักปีส <15. S 1> ิบห้าส<ม>ิบห้าเนาคิปกนะ่อนเฮาก็ไดไเวบอกกันเ<ม>นาะลุมยังนี่แล้วเนาะสิบห้าปีอายุสิบห้าปีแล้วอ่าแม่น้องไม้อนเกิดลูกทําอิดเนาะ รู้คำอินดี้ฟ้าเำอินี้ฮันเม้นอันเขาเพลงได้ฟังเพลงแล้วก็ในตอนฮันยังบม่ทันเลยฟฟ้าฟังให้เถอะเดี๋ยวฟ้าจะฟังเราฟ้าฟังเราเนาะเรื่องเฮ็ดอ่าอันนี้มีเอฟซีเพิ่นก็แนะนำไล่ไล่เนาะให้เฮาเฮ็ดเฮ็ดเพราะว่าถ้ามีเอฟซีเพิ่นก็แนะนำไล่อยู่ให้เฮาอันไปเฮ็ดแล้วน้องไมจะได้ เป็นบอกให้ยเหตุท่าใหญ่มาแล้วบางท่เป็นยุกอันได้ว่าสิทธิ์การเป็นคนไทยฮะนะอนุญาตให้เฮ็นเพื่อเห็นนะเดี๋ยวว่าบางคนก็บอกว่าถ้าเรามีอันนี้แต่เขาก็สามารถเห็ุได้เพราะว่าบัติท่าว่าอันถ้าอายุสามสิบเก้าก็เห็ุได้บางคนก็ว่าบางคนท่านบางคนก็มีไลฟ์ความคิดเห็นว่าอันยานว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วอายุหกสิบปลายปีเทานั้นแล้วเขาจะไปเห็ุบัตรบอดายฮะแต่ว่าเพื่อนให้เฝ้าเห็น่ะ มันบางคนก็ว่าอายุสั้นได้ก็เฮามีได้ว่าเฮามีอันลักท่าเนาะได้ว่าอันตอนฟ้าทองน้องหั่นแลก็มีมันมีได้ว่าซื้อมีอันเลขทีอันเป็นแบบห้องโภคอันห้องน้องไม้ยุทธไทยนะมันมียี่หันหมดนะแต่เพื่อนว่าก็ท่านใหญ่มาซั้นได้ก็เห็ุได้ถึงการนะบางคนหั่นก็ว่ามันใหญ่มาแล้วมันจะเห็ุบ่ได้นะลองลองอ่านเบื้องหน้าว่าจะเป็นกี่บอโน่สะอ่านโอ้กี่บอนี่ ไปรับวัคซีนอ๋อ mm hmm. อันนี้มันเขาจำกัดนะเนาะเลขที่ทั่วไปยิงตั้งคันเอออันโอกคเพราะว่าเขาจำกาติดของอันโอ,อกเลขออกให้ครั้งแรกที่โร mm hmm. งพยาบาลเ mm hmm. บียงแก่นโร mm hmm. งพยาบาลเบียงแก่นชื่อสกุลญยญิงตั้งคันนางแสงคำนามสกุล ผมบุญเพ็งลาบุญแพลงลาอ,อายุสิบหกปีเนาะตอนมีมน้องตอนตอน,ตอนนี้สิบหกปีตอนมีน้องมหสิบหกปีแต่ว่ารุนซิริท่ซิเดนเดนนักสกุลตาวิโยเนาะแล้วก็ซีเทียบันซีส้มสายชื่อสกุลสามีนายสมชายกาวิโยกาวิโยชื่อเล่นชื่อเดน ไทยอ,อ,อ,อยงังพี่นอ้อง,งแล้วก็อาชีพอาชีพยังก่อสร้างก่อสร้างอาชีพก่อสร้างศาสนาพุทธแล้วอยู่อยู่ตรงนี้หมู่ทีเปดหมู่บ้านหา้วยกลางอ๋อเนาะเดี๋ยวเลยหัวห้วยกลางห้วยกลางวันนี้ห้วยกลางอ่าอันนี้มันหมู่บ้านห้วยกลางซอยบ,มนนนบม่มีถนนบ่มีมีแต่ตำบลตำบลไม้ยาเนาะไม้ยา ไม่ลก็ยาเนาะพี่น้องไม่ยาอำเภออําเภอเชียงแสนเชียงน่าจะแมตเชียงแสนอําเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเด็กเด็กหญิงเด็กหญิงยังกาินากาินากาินาอ๋อคาบิโยน้ำสกุลกาบิโยเน่ได้น้ำสกุลพอเนาะ มีแต่ซำนี้เด้นนซื้อปู่ซื้อย่าบ่มีนะบ่บ่มีไปซื้อพอูมียาซื้อมีย่าจําด่จําเนาะจําแล้วก็แต่ว่าพวกปู่นี่จําบ่ได้เพราะว่ามันดนแล้วก็ชื่อแต่อันเยของเพิ่นนั้นชื่อใบปาหันนื่อใบแล้วก็อ้กนันือเบิม ลุงเบิ้มตอนนั้นลุงคนนั้นเป็นพ่ะแต่ได้ไดีสิบแล้วบ,บ,บุสิบกระโบฮงเนาะเป็นพ่ะเป็นผู้อิวันเองวกจะมีแต่ซัมนน่ได้เนาะอนอกากพี่นองกันซื้อโพน้องไม้ซื้อซื้อเทนี่คือนายสมชายกาวิโยซื้อเล่นซื้อเดนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวมันจะมีอันคอมเมนต์ของเอฟซีผู้นึงเดี๋ยวจะให้แม่น้องไม้อ่าเดี๋ยวปะาออจะให้ น้องไม่อ่านาน้องฟังอ่านให้ฟังด้วยอ่านเองอ่า,อาเดี๋ยวเขาอ่านเนาะเข็นคอมเมนต์ตัวนี้มันคล้ายๆซื้ออันนี้นะ่ะเดี๋ยวเขาอ่านน้ำกันน้องน้องผมเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กกับพ่อน้องเขาพ่อน้องทํางานในโรงพยาโรงงานอย่างพาร,ราที่อําเภอห้วยเดือจังหวัดน้องบวัวลําพูพ่อน้องน่าจะชื่อเดนนะครับแต่ผม ไม่มีเบอร์ติดต่อต้องถามคนในจังหวัดนองบัวลำพูด,ดูว่ารู้จักหวยเดืออย่างพาราไหมคนในพื้นที่น่าจะรู้จักครับแ<ด>มนซีรนะแมนสีเนโอ้ในข้อมูลแล้วในในข้อมูลแล้วหนึหน่งเนาะตรง ภาพคอบใจเนาะ fc ที่เป็นผู้เป็นตาเนาะเจยอันเบิงน้ากันเพราะว่าคลิปแล้วเนาะโกก็ต้องขอโทษขอภัยเนาะเพราะว่าเขาก็มานั่งอยู่ในห้างนี่กับค่ายเลย้าคลิปเนาะพี่น้องโบเมล<ม>ัาเขาถ่า,ายคลิปหนึ่งแล้วเ่าจิตไปเอาหลักฐานมันกับโบเมนเนาะเขามานั่งค่ายนี่แล้วเขาก็เลยว่าอ่าให้แม่น้องไม้เนาะคลิปกอนเนาะเาดวให้แม่น้องไม้วาอาดีตที่ว่าเม่น้องไม้สาเหตุก็ไปสาเหตุที่ว่าเป็นอย่างจริงเลือกลาอ่าเนาะ<ม>จุดจบนะะคือเม่น้องไม้ก็ไัเบเดวแล้วก็ มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะที่ว่าว่าต่างๆนาะนาะเนอะให้แม่น้องไม้ลองว้าตึมบึงมาอ่าบางคอมเมนต์มาถ้าเป็นบางคอมเมนต์า่าถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะผมก็หนีพ่อแบบถ้าไปเจอพ่อตาแม่ยายที่แบบไล่เราออกจากบ้านถ้าเป็นผมผมก็หนีแต่อันนี้สาเหตุในกรณอในเคสนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาว่าให้ฟังเนาะเรื่องอันแบบ่าอันพอตาสไม่ใยอ่นเบบ้าอะไรนี่หันบบได้ไรเนาะเพื่นหันแบบ่าหมดความอดทนนะแบบว่าเขาเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะเลี้ยงลูกน้อยแต่ว่าพวกไปห้าเงินบบได้เนาะแบบ่าผัวแบบ่าสามีนะสามีไปทํางานแต่ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์มาให้เนาะแบบว่าอีกอย่างไปเสพยาเสพยาติดเพื่อนเห็นี่มติดเพื่อนแล้วก็ ไม่สนใจลูกเมียแบบนี้นะแบบว่าไปแล้วก็แบบว่าไปส่งสามเดือนจะกลับมาบ้านละข้างสองข้างเนาะแล้วแบบตังก็ไม่ได้มาได้ตังแค่มาห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งเนาะเอามาเอามาให้เนาะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะเนาะแบบว่าเขาตาไม่ใหย่เขาดูเขาดูแบบว่า เขาสงสารเลูกสาวสงสารลูกจาวเนาะกับร้านเนาะเดี๋ยวอนก็เคยพูดว่าอันฮื่อันลูกเคยเนาะแปลว่าลูกเคยเนาะบอกว่าือให้เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนแบบว่าบอกให้อันไปคบเพื่อนที่อันที่มันก็เลยก็เลยบอกให้ก็เลยบอกว่าอันที่ลูกเคยว่ากลับไปที่บ้านแปลว่าให้กลับไปแปลว่าไม่ต้องอยู่อันทั้งที่เนาะบมกว่าไม่ คือก like ับไปเปลี่ยนด้านนิสัยเก็บเงินได้อย่างนี้คือกลับมาหาลูกหาเมียนะแต่ว่าเพื่อนก็บหกอับมาฮะนะเพื่อนบมอกับมาแล้วก็เพิ่นว่าถ้าว่าไปฝั่งไทยว่าแบบเปลี่ยนนิสัยด้านนิสัยได้หาเงินเก็บเงินเนี่ยอย่างเก็บตังค์อย่างได้ก็คือกลับมาหาลูกหาเมียแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนไปแล้วก็ไปได้ส่งอาทิตย์เนาะประมาณส่งอาทิตย์กว่าเพิ่นก็ติดิต่อโตมาส่งเ่อเนาะแล้วก็แล้วเพิ่นกับ่ติดิต่อโตมาเลยฮะนะ แล้วก็พยายามดต่ตโตหาก,กต็ติโตบ่ได้ขนาอยากวะแบว่าเพื่อนไปแล้วเพื่อนเอาอันใบแจ้งเกิดขนาใบแจ้งเกิดใบอันโอบท้องอันแบบัตรเมียของลูกขนาเพื่อนเอาไปหนาเ <c oughs> พื่อนเอาไปขนาเราแต่ความจริงเอามาเฮ็ดอันอยู่นี่ก็ได้เพ่นว่าเอามาเฮ็ดอยู่อย่างจำป o ง g นี่นะเวนแกนนะเฮ็ดวิธีก็ได้แต่ว่าเพื่อนเอาไปเนาะเขาก็บมีใบตัวนั่นเลยวะเลยบรได้เฮ็เดขนาแล้วก็พยายามดต่โตหาน้อเพื่อนก็ บได้จนน้องเพิ่นได้เก้าปีเนาะเก้าปีก็มาจวบอันอันป้าเนาะมาจวบอันเรือนี่แล้วก็บอกว่าเพิ่นเล่นยูทูบเป็นอย่างเนาะขอให้เพิ่นมาแบบว่ามาลงคลิปอย่างฮือเดะนะมาลงคลิปอย่างฮือเดะบอกว่าแบบว่าอยากตามหาพ่อของน้องขนาะอยากว่าฮือมาเฮ็ดบัตอย่างฮือขนะก็บได้แบบว่าอีสร้างคอนเทนต์อย่างไรแบบอยากฮือลูกอยากฮือลูกได้บัตของไทยขนาะบัตประจําตัวขนาะเนาะ บบว่ามันไปมาก็ได้ง่ายแบบว่าสะดวกอย่างน่ะถ้าเขาจะไปฝั่งไทยเนาะแบบว่าฝั่งไทยถ้าใหญ่มาเขาจะไปเนาะจะไปทํางานอยู่ไทยอย่างเนี้ยมันไปสบายเนาะมันจะสะดวกกว่านะแต่แบบถ้าทุกคนหูน้เนาะว่าพอน้องมาอยู่ไหนเบบว่าจะได้ติตโตมาหาป้าเนาะป้าโอเนาะคูเนาะคูโอนี่เนาะ ติดต่อมาว่าโพอของนองอยู่ในนะฝากเอฟซีตีอันติดตามแบบว่ากดไลค์กดแชร์เนาะกดแชร์ออกไปให้แบบว่าบางคนเนาะเขาจะได้อยู่แบบว่าอยู่กับคนน้องไม้เขาจะพูดว่ายังติดต่อมาหาลูกแบบนะลูกก็ใหญ่แล้วนะคือแบบนี้เนาะเอฟซีคือเม่น้องไม้เนาะสมัยตอนอยังยังอยู่น้ำกันยัง คือแม่น้องไม้หักโพน้องไม้สุดเลยวาสันซ่าเนาะหักสุดเราโพน้องไม้ก็เป็นคนดีเป็นคนดีทุกอย่างค่าเราเป็นคนดีแม่น้องไม้กับเอาว่าสันซเนาะแล้ววันนี้หลังจากเอาแล้วมาอยู่ลาวพิบัติมายู่ลาววันนี้ไปโซค่าเวียกเฮดแบบว่าไปโกโซ่กสร้างล้วไปไปปะไปจวบเนาะพู้ที่ว่าเขาก็บ่ได้พัดพิงถึงอ่ามู่ยที่ยูลาวเนาะเขาก็บ่ได้โทษเขาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นกับใจพ่อแม่เดย์แล้วกับวันนี้ไปแล้วไปเฮ็ดเวียก่อสร้างเราไปซุ้มเซฟบ้านซะนอแล้วก็ไปติดมูติดคู่อ่ะซะแล้ววันนี้โบมาพ่อมาเฮือนแล้วแม่น้องไม่กับโบได้เ้ายังแต่ว่าพ่อพ่อเป็นพ่อเป็นแม่องอ่านงเนอะแล้ววันนี้เว้าให้เปลี่ยนให้แปลงอยู่นี่ลายลายข้างแล้วแต่ว่าโบมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นกับไอตุนอาสงสารลูเศา้าแล้ววันนี้ เลยตัดสินใจเนาะบอกให้พอน้องไม้ให้กลับไปฝั่งไทยเนาะไปฝั่งไทยแล้วไปอดัดไปเปลี่ยนแปลงนิสัยเราไปห้างเงินอยู่ฮันคือว่าโบห้างเงินปัจญาถ้ามาไปเปลี่ยนนิสัยมาเนาะแลาวบเฮ็ดคือเก่าล้วให้มาเอามาอยู่นําแม่น้องไม้คือเก่ามาเป็นคัวเมีย,เป,มยเป็นพอน้องไม้คือเก่าแต่ตอนนั้นน้องไม้ได้สิบเอ็ดเดือนเนาะที่ว่าลงมกันในคลิปแล้ว ิเอ็ดเดือนบัานี้ไปแล้วบัานี้ไปแล้วไปรับอานาะแบบเมนไปแล้วไป,ไปไรับไปรับโบติดโตมาเลยเราจนแม่น้องไมากับติดโตพยายามติดโตเนาะอยากให้ปูให้ย่าเห็นล้านอยากให้โอน้องมาเห็นลูกว่าลูกพนักซําใดแล้วเดี๋ยวนี้ขนายูได้เก้าปีแล้วเข้าห้องเรียนกะอีกอย่างกับห้วอวยักได้มือมีโทรศัพท์เองกับยากได้มือไปโรงเรียนเพื่อนไปโรงเรียนมีรถ เนาะรถจักรยานเองนกะยักได้บัณนี้ยางไปมันก็ใกล้บันนี้ลูกขนาดน้องไม้หันยักให้แม่ซื้อแม่กะว่าแม่ซื้อบได้เชื่อเนาะแม่ยังซื้อให้บได้เพราะว่าตอนนี้แม่ก็มาเศร้างานนี้ค่ะเพราว่ายืมเงินขนะะถ้าว่าน้องถ้าว่าบบยืมเนาะเฮาบบเฮ็ดบบสร้างก็แห้งเฮาก็แห้งจีบบมีขนาดน้องเนาให้เข้าใจอ่า พออกคนเป็นแม่เ ok ข้าใจคนสู้ช <t ip>, ีวิตคือแม่น้องไม้เนาะในจุดนี้เนาะอ่านี่แหละเข้าบริบดคอนเทนเน์เนาะน้องบริบดคอนเทนเนอร์ีกอย่างจริงเนาะเราความถ้ามาเรื่องสู้ชีวิตนี้คนสู้ชีวิตกับคนสู้ชีวิตมาคบกอกันอันนี้ก็เวลาน้อยอันนี้ก็เวลาน้อยเข้ามาถ่ายคลิปกว่าจะได้ถ่ายคลิปนอก็แมนง่ายฮะนะพี่น้อง แล้วก็บ,บ้านก็อยู่ใกล้อีกนะบ้านพ่ออ้อยยังเอ๊ยยุ่ใกล้อีกคางกะลัมบากอีกเดี๋ยวพ่ออ้อยจะให้เ hmm. าารื่องอ่านคางให้เร่องว่าพปรท่ห้เป็นคนเงินก่อนนี่คือกับอุปกรณ์ที่ได้คลิปคลิปหนึ่งเราต้องไปตัดเวลาตัตด,ดแล้วเราต้องไปไปอัปโหลดอีกนะมันกลค่อนข้างมาใช้เวลาดนถ้าอยู่บ้านแห้างหายสัญญาณน,นะพี่น้องอ้อัปโหลดนี่ความดนมาอยู่นี่สัญญาณพอมีอ่าพอดีน้อยนึงเพราะว่ามันอยู่ ใ้ในเมืองหนองเนาะอ่าเนาะ,ะ,ะในคลิปนี้เราก็ได้ข้อมูลรายละเอียดของคนมากมายเนาะว่างว่าเอฟซีเนะา,าเนะทางฝั่งไทยเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยเนาะกลอวเชื่ออย่างสุดอกสุดใจเนาะอ่ากลัวเชื่อเนาะว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจอ่าเป็นคนที่อ่ารักเผ่าพันธ์เป็นคนที่มีเมตตาเนาะว่างว่าจากกรุณาเนานะ,นะอ่าแชร์ ทิปนี่เนาะให้พอน้องไม้หรือว่าถ้าว่าเห็นพอน้องไมนะ้เนาะช่วยกลมอ่าช่วยเบาช่วยวยา่านําพอน้องไม้ให้พต่อตกลับมาห้ลูกเนาะลูกกันยังหักแม่กับบรไดห้ามทั้งทั้งที่ว่าแม่นี่บอกเคยได้ห้ามแล้วก็ยังยาก,ตตากายพายยากี่โตห้าพอน้องไม้แต่พยายามพี่โตเนาะอาไรกับบไดนะกับบ,นะบหัวเพิน่นอายหรือว่าเนื่อไดถ้าว่าเพิ่นมาหู้ซึกอายสิ่งที่เกิดขึ้นที่่านมาแม่น้องไม้กับน้องไม้ให้อภัยพอนะเนาะ ให้อภัยพอเสมอรบริยาโกดบร,ยริบราย,รรา,ยรรายเถีงบริโกดบริยเกียรติเนาะนี่อ่ะแล้วยังหักยังเคารพเนาะคือเกอ่าขนาะดก็ะยากให้พอหัน่นเครื่องว่าจะมีข้นไม้หรือว่ามีลูกมีเมียไม่กระยาเนาะก็ยาให้ว่าเออเน่าไม่ก็ย,นะกย,กออกยังเป็นลูกเป็นลูกแท้ๆทเนาะจะให้มาเห็นใบให้ลูกเนาะถ้า,า่าพอน้องไม่เห็น น้องไม้แท้เพอะน้องไม้เป็นคนที่ว่าจ,จะหูดีเนาะบ่มีไผ่หูดีเท่ากับพอน้องไม้กับเม่น้องไม้เนาะ,ะเรื่องนี้มันบบแม,มนกันสร้างคอนเทนต์เนาะแล้วแนวใดกะขอบใจเนาะเอฟซี FC เนาะขอบคุณเอฟซีทางฟังไทยไลน์เนะะาะอกาขอบใจที่ว่ากดซุปเปอร์แตงให้คูอโอกับอ่าน้องไม้แล้วพี่น้องอ่านนี่โก,กรกกขอบใจเนาะอันจริงสำคัญ มีเหลยอีตนน้องมาย่านย่านเหล่าจะมีแนวคิดว่าเื่อนได้ฟังนองเบาให้ฟังให้เออฟังเออกับุบูงจะเฮ็ดถ้าว่าเออยบบส่งนองใสเงียะละกะบุงทางบ้านเนี่ยเออกะจะพยายามสวยแต่ว่าซว้ย,ยกับมื่อไรปีนี้เอ้อกะยำแย่เลยแค่กะอยากซื้อเนาะเบบ้าแม่ก็อยากซื้อให้ลูกแต่ว่าเขายังแบบ่าเครื่องมันมุ้นเครื่องซื้อเครื่องหลายอย่าง<อ>านะแต่มันบ่มีเงินเก็บได้ว่าจะซื้อรถทิมให้ลูกขนั่นเนาะ อยากให้ถ้าว่าเป็นยอดใดอยากให้พ่อหันเนาะช่วยฝากเงินมาให้กูแม่นมาเหอยักใดเนาะบ่แม่นม,มาเฮาห,หน้าเงินให้คิดแต่ว่าเก้าปีพ่อบ่เคยฝากเงินมาให้ลูกนะ,นะเน,น,นี่ยแต่เลิกกันไปฝากกันไปพ่อบ่เคยบา้านนึงก็บ่ได้เนาะจา้าโคฮะนะที่บ่าเดี๋ยวนี้ลูกหันใหญ่แล้วว่าผู้อื่นได้ย่างเต็งอยากได้ดจะย่างไปโรงเรียนผู้อื่นขี่รถแล้วตัวเองย่างไปกับน้าอายนะวสาวนี่ก็โทรมาให้ว่า ขี่รถที่ไปละมูกองบให้บให้ขี่นะเว่<ล>า,<ล>าจะไปน้าเพื่อนจะซ้อนรถจักรยานอ่ะจักรยานไปนกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ให้ไปอ่ะแล้วกบอกถ้าว่า,<บ>าไปส่งถ้าว่าเอฟซีและพี่นงมาได้มาเห็นเม่น้องไม้ละกันอ่าน้องไม้ตัวจริงตัวนี้เป็นนีโอ้การันตีเลยว่าต้องหักแน่นอนเพราะว่าน้องไม้เป็นเด็กที่นะ เด็กที่คำหูนะพี่น้องคำหูคำหูนะฮะเาะแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่วะคือโคนี่มาเห็นแต่เื่อเดียวพร้อมสุ่มมงติติดเทติดว่าไปใส่แพ่อตัวค่ะทำไแล้วการหน้าหักเบบาทั้งหน้าหักทั้งจิตใจแล้วการหน้าตาอ่าคือแบบเป็นเด็กที่คำหูหล้กการหน้าหักเนาะสำหรับโคเป็นอ่าผู้ที่ว่าหักเด็กอยู่แล้วนะแต่เบิ่งน้องไม้นี่แบบ พิเศษกว่าเด็กผู้อื่นแบบโบอายโบอ่า,ขาเขาอื่นมาน่อยแบบโบหลังเกียรตผู้อื่นะนาะ<บ>เป็นคนที่ใส<บ>่ดีดิ้นได้ใส่ดีว่าสันซ่างเนาะโอเคคือว่าคลิปนี้ยาวในหนึ่งแล้วบันหนึ่งเราจะไปโตคลิปโตไปเนาะมีเอฟซีเป็นท่ามาแม่น้องมมอยูใส่บ้านใดแ,แล้วเป็ปปเนยักมาห้านะมีโอยวสกล้มาแล้วเราไปโตคลิปโตไปเนาะอ่าโอเคพี่น้องแล้วเราจะจบคลิปอันนี้เพียงเป็นตันเนาะ อ่าก่อนอื่นหมดเนาะเฮาวสร้างคนเนาะหาบ่ได้สร้างคอนเทนต์เนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงรนเนา<ล>ะนนแล้วอันเฮาต้องขอ,อบใจเนาะแม่น้องม่ครอบใจ FC ที่ว่าช่วยแชร์เนาะคนฝากเนาะฝากติดตามเนาะคลิปองอันครูออเนาะแล้วก็อันขอบใจ FC หมดทุกค<า>นเนาะที่ติดตามที่กดไลค์ออออกดแชร์เนาะที่อันอซอยติดตามหาอันพลน้องไม้เนาะคั่นว่าเห็นเห็นพ่อน้องไม้เนาะคั่นว่าติดต่อหาพ่อน้องไม่อยู่ไซเดโก็ให้ติดต่อมาหาครูออเนาะ เราโคออจะมาบอกว่าแม่น้องไม้ว่าเดี๋ยวนี้ติดต่อห้าพ่อน้องไม้ได้จะนั่นจะนี้เนาะก็ขอขอบใจนะมาเอฟซีมหทุกคนโอเคค่ะจองอ่าก้าบลานคลิปนี้ก่อนเนาะโอเคพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพูดให้โคออดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเบุญกุศลนาให้จบเนาะอย่าลืมกดซุปเปอร์แต็งเนาะสนับสนุนอันช่องของโคออดเนาะพี่น้องเพื่อสนับสนุนน้องไม้เดย์เนาะพี่น้องกดให้คนเดย์เนาะกดติดตาม จะดิงกดอย่างนี้ก็กดนอนบาวบาหัน <c oughs> ที่ใจเขามากก็กดไปนอนโอเคเนาะเขาตอ้องลาคลิปนี้ไปก่อนสบายดีพบกันคลิปต่อไปพี่น้องโ okay, อเคบายบาย